สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขวัญหวานนะครับเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเจ้าโคโลคาเซียอีกหนึ่งชนิดนะครับเนาะก็คือ นี่ครับเจ้าตัวนี้บอน Colocasia gigante Hook นะครับผมเนาะ ก็ถ้าผิดยังไงก็ขออภัยนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษ ถ้าเป็นภาษาไทยก็เจ้าออดิบ บางคนเขาก็เรียกถ้าเป็นเหนือเนี่ยเขาจะเรียกตูนเนาะถ้าเป็นภาค กลางภาคอีสานเงี้ยก็ทูนครับทูนคูนนะถ้าเป็นใต้ก็ภาษาออดิบตรงตัวเลยนะครับผมเนาะก็ไม้พวกนี้ก็เป็นไม้ใต้นะครับเนาะ ก็เดี๋ยวลักษณะใบเป็นยังไง อันนี้เป็นออดิบจันฉายเนาะอันนี้เป็นเขาเรียก ขาวออดิบขาว ก็เดี๋ยวลักษณะใบ มีอะไรยังไงมั่ง มีคุณลักษณะพิเศษอะไรบ้าง เดี๋ยว ไปดูกันในคลิปได้เลยครับ ก่อนรับชมคลิปก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆเหมือนเดิมครับ กดไลค์กดแชร์ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ ครับ ก็ อันนี้ก็เป็น เจ้า โคโลคาเซียอีกหนึ่งชนิดหนึ่งสายพันธุ์เนาะ ก็เขามีชื่อว่า Colocasia gigante Hook นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมเนาะ ตัวนี้ก็ภาษาไทยบ้านเราก็คือ ออดิบนะครับเนาะออดิบ เป็นไม้ตระกูลไม้โคโลคาเซียเหมือนกันนะครับผมเนาะ นี่ อันนี้เป็น ด่างเหลืองเนาะด่างเหลือง ด่างเหลืองครับ เหลืองสวยเลยนะครับ อันนี้ผมถ่ายในร่มนะครับเนาะถ่ายกลางสแลน นี่ อันนี้เหลืองทุกใบนะครับ เหลืองทุกใบ เจ้าตัวนี้เนี่ย ดูมีลูกเขา นี่ดูลูกดูลูก ชึบ ออกเป็นไข่เหมือนกันนะครับผมเนาะเป็นไข่เป็นหน่อ นี่ ไข่แล้วก็เป็นหน่อนะครับ นี่ลูก นี่ ด่างเหลืองสวยเลยนะครับผมเนาะ เจ้าตัวนี้เนี่ย ที่เป็นข่าวครับที่เป็นข่าว <laughs> ซื้อกันราคา 500,000 ผมก็ไม่ได้ขายถึงขนาดนั้นหรอกนะครับเนาะ อันนี้เป็นทูนนะครับบอลมันมีหลายภาษาเนาะ บางคนเขาเรียกทูน บางคนเขาก็เรียกคูน บางคนเขาก็เรียกตูนนะครับ ผิดถูกยังไงก็ ฝากเพื่อนๆแนะนำด้วยนะครับผมเนาะ ก็อย่างที่รู้จักกันนะครับไอ้บอลตัวนี้นี่สามารถกินได้นะครับเนาะ เจ้าโคโลคาเซียนี่ก็กินได้นะครับโคโลคาเซียกินได้ เนาะนี่ให้ดูหลายๆมุม อันนี้อย่างที่ผมแจ้งนะครับ ถ้าเป็นไม้ด่างนะครับเนาะถ้าเป็นไม้ที่อยู่ในตระกูลด่างอย่างพวก หูช้างด่างเหลืองเนี่ยอย่างบนกระดาษอย่างเงี้ยครับ กระดาษ ก็ถ้าจะซื้อนะครับ ดูต้นแม่ดีๆนะครับ ดูต้นแม่ถ้าแม่สวยลูกก็จะสวยเนาะจะเป็นอย่างโอกินาวาอย่างเงี้ยหูช้างด่างเหลืองเงี้ย ถ้าต้นแม่สวยลูกก็จะสวยนะครับ นี่เจ้าต้นนี้นี่คือแบบจะฮับมา ตลอดเลยนะครับใบติดฮับเกือบตลอดเลยนะครับเนาะ นี่เจ้า กระดาษเนาะตัวนี้ เดี๋ยวมาต่อกันดีกว่าเจ้า Colocasia gigante Hook นะครับนี่ หรือบอนอ้อดิบ มันเป็นสมุนไพรนะครับเนาะนี่ ผมได้ยินข่าวด้วยนะว่ามีคนเอาโหราด่างโหราด่างกินไม่ได้นะครับแต่จะคล้ายอ้อดิบเหมือนกันโหราด่างเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเนาะออดิบกับโหราด่างแตกต่างกันยังไง ก็ กินไม่ได้นะครับ บอนโหรานี่มีพิษเลยนะครับร้ายแรงเลยนะครับถึงจะโดนความร้อนไปแล้วเนี่ยก็พิษก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับเนาะ อย่างที่บอกอีกอย่างหนึ่งเนาะถ้าเลือกซื้อไม้ ที่อยู่ในตระกูลด่าง เป็นไม้ด่างให้ดูต้นแม่ดีๆครับแม่สวยลูกก็จะสวยเนาะนี่อย่างด่างเหลืองตัวนี้นะนี่ ดูลูกเขาครับ ความเหลือง มาทุกใบเลยนะครับ ต้นแม่ต้นนี้เหลืองติดทุกใบเลยเนาะของผม ก็อย่างภาคเหนือเขา ที่ผมไปหาข้อมูลมาภาคเหนือเขาก็จะเรียกตูนนะครับผม ภาคอีสานหรือภาคกลางก็จะเรียก คูนนะครับหรือทูนนะครับเนาะ แต่อ้อดิบเนี่ยก็คือเป็นภาษาของพวกทางใต้นะครับ อ้อดิบออดิบออกดิบอ้อดิบอะไรพวกนี้ก็นั่นแหละครับภาคใต้ อย่างแล้วก็พวกบอนพวกนี้นี่ก็โอ้มีหลายชนิดนะครับเนาะ บางคนเขาก็มีแบบบอนพวกชุมพร อันดามัน อย่างเงี้ยมันเป็นชื่อพวก จากมาจากเกาะมาจากภาคใต้นะบอนพวกนี้มาจากภาคใต้เนาะที่เป็นสายดัง ก็จะมีแบบพวกชุมพรนี้ก็มีเนาะ ออดิบมีหลายชื่อหลายชนิดนะครับออดิบ อันนี้เนี่ยลองตัดไปแกงส้มดูไหมครับเนี่ยอร่อยนะครับ <laughs> ลองตัดไปแกงส้มได้นะกินกับส้มตำสดๆได้นะครับเนี่ยพวกนี้เนี่ย ก็มีรสชาติดีเนาะถ้าที่เขากินกันก็จะเป็นเขียวเลยนะครับเป็นต้นเขียวเนี่ย ก็จะมีอยู่ทุกบ้านแหละครับเนาะถ้าปลูกกันก็จะเป็น อ้อดิบเขียวมีทุกบ้านนะครับ นี่ สวยนะครับ ดูก้านของเขาจะมีเขาเรียกว่า เคลือบเขาเรียกเคลือบไอ้ ขาวๆอยู่เคลือบอยู่นะครับเนี่ยของทูนเนี่ยจะเป็นไม้ขาวๆเคลือบอยู่สามารถลูบออกแล้วก็จะเห็นเนื้อ เขาชัดนะครับเนาะ นี่จะด่างลงก้านนะด่างลงก้านทุกก้านเลยนะครับนี่ต้นนี้ ด่างลงก้าน ตรงนี้ก็เป็นสะดือเขานะครับก็สังเกตว่าสะดือจะไม่ชิดกับก้านใบนะครับเนาะสะดือเขาจะไม่ชิดกับก้านใบออดิบ นี่ สะดือเขาจะไม่ชิดกับก้านใบห่าง ใบเขานี่จะมีลักษณะ ลื่นๆนะครับ ลื่นๆมันลื่นๆเนาะ เจ้าตัวนี้มันลื่นๆนะครับ ใบเขาก็ ตัวนี้เป็นใบจะติดเขียวเยอะ ติดเหลืองมาไม่เยอะเนาะ เป็นเงาเงาลื่นๆละเลื่อละเลื่อครับ ตัวนี้ แต่ผมชอบอยู่อย่างหนึ่งก็คือเนี่ยที่ผมบอกมันเหมือนมีอะไรขาวๆเคลือบอยู่นะครับ ถ้าเราเอามือไปลูบหรือไปโดนมันเงี้ยเห็นไหม มันจะหาย เดี๋ยวมันก็มีใหม่นะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาใหม่เนาะ นี่ เป็นบอนอีกตัวหนึ่งที่น่าเก็บสะสมนะครับเนาะลองหาซื้อมาเก็บสะสมกันดูนะครับ ไม้ จะอยู่ในตระกูล โคโรคาเซียอีกหนึ่งตัวเหมือนกันครับ นี่ ที่เขา อยู่จังหวัดอะไรน้องอายุ14 ขวบ เลี้ยงออดิบขาย500,000 550,000หรือยังไงเนี่ยเนาะ ผมก็ไม่ได้ขาย <laughs> ถึงขนาดนั้นครับ ก็อยู่ในราคาพันหลักพันหลักหมื่นเนี่ยนะครับ ไม่ได้แพง สวยนะครับ ลองหาเก็บดูนะครับเนี่ย กินใครเคย กินมั่งครับเนี่ย กินกับส้มตำเนาะคนอยู่ภาคอีสาน ผมก็ เคยอยู่ภาคอีสานมาเหมือนกันนะครับ พูดอีสานได้นะครับ พูดอีสานได้ ก็แม่เป็นคนอีสานเนาะพ่อเป็นคนจังหวัด เป็นคนอีสานจังหวัดขอนแก่น อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น พ่ออยู่ อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ก็ย้ายมาอยู่เพชรบูรณ์นะตอนนี้ มาปลูกบอนกัน นี่จะเห็นไข่เขาไหมครับ นี่ก็เป็นไข่นะ แทงไปไกลเลยครับเนี่ยไข่ นี่ก็ไข่ครับ นี่เห็นไหม ไข่ เป็นไข่แล้วก็เป็นหน่อนะครับ เป็นไข่ก่อนแล้วก็แตกออกมาเป็นหน่อ ผมยังไม่เห็นลูกเขาชิดต้นแม่นะไม่มีนะครับ ไม่มี เป็นไหลออกมาแล้วก็ เป็นไข่เหมือนไอ้ พวกหูช้าง บอนกระดาษเลยครับ เหมือนกับบอนกระดาษด่างเลยเนาะ ถ้าหูช้างจะมีแบบติดแม่ด้วยเนาะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะมีหรือเปล่า แต่จะเป็นพวกโคโลคาเซียก็อย่างนี้แหละครับ มีทั้งหน่อทั้งไหล ที่ผมดูเนี่ยมันเป็นทำไมอยู่ในไม้ตระกูลโคโลคาเซีย ผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะแต่ไปหาข้อมูลดูมันอยู่ในไม้ตระกูลโคโลคาเซียนะครับเนาะ เจ้าตัวนี้ <coughs> นี่ด่างเหลืองสวยๆครับ มี หลายชนิดนะครับผมเนาะเลือกซื้อเพื่อนๆเลือกซื้อก็ดูดีๆนะครับ ดูดีๆ มีแบบ โอ้ยนี่ครับครับผมงั้นก็ผมก็ขอแค่นี้แหละครับฝากไว้ คลิปเจ้าตัว บอน ออดิบ ด่างเหลืองนะครับจันฉายเนาะด่างเหลืองจันฉายสวยๆอย่างนี้นะครับฝากไว้ให้พี่ๆเพื่อนๆรับชมกันนะครับเนาะ ครับมีข้อติชมอะไรก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆแนะนำได้นะครับเนาะเจ้าตัวบอนนี้เนาะเจ้าตัวบอน ขาวผมก็มีนะครับเดี๋ยวให้ดูต้นขาวด้วยก่อน นี่ด่างขาวด่างขาวก็มีหลายขาวครับมีวากิวก็มีอีก เยอะแยะไปหมดเนาะ ก็พยายามตามเก็บอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ก็พยายามตามเก็บก็ขอบคุณครับที่รับชมคลิปของพวกเรานะครับเนาะ ชมคลิปของช่องเราเนาะ ก็ ไม่มีอะไรมากแล้วครับเอาบอนสวยๆมาให้ดูเนาะ <laughs> สวัสดีครับ ครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าออดิบด่างเหลือง จันฉายตัวนี้เนาะ ตัวนี้ นี่เป็นไม้สวยนะครับแล้วมัน ใบเขาจะไม่ไหม้เหมือนพวกบอนกระดาษด่างนะใบเขาจะไม่ไหม้ที่ผมสังเกตดูเนาะเขาจะไม่ไหม้เลยนะครับบอนเป็นออดิบตัวนี้เป็นโคโลคาเซียอีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บที่ผมไปหาข้อมูลเนาะว่าเขามีชื่อนำหน้าเป็นไม้โคโลคาเซียเนาะ ตัวนี้เนาะเป็นโคโลคาเซียอีกหนึ่งชนิดครับที่น่าเก็บ เนาะก็ฝากพี่เพื่อนๆแล้วกันเนาะใครมีข้อติชมอะไรมีข้อสงสัยอะไรก็เดี๋ยวผมมีฝากไลน์ฝากเบอร์โทรไว้นะครับเนาะก็โทรมาติชมแนะนำได้โทรมาสอบถามโทรมาปรึกษาได้นะครับโทรมาแนะนำก็ได้เนาะโทรมาแนะนำใครมีไม้อะไรดีๆก็ อยากจะขายก็โทรมาหาเราได้นะครับเนาะ ก็ขอบคุณพี่ก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่รับชมช่องของเราเนาะครับผมก็ขอบพระคุณมากๆนะครับผมขอบคุณครับ